I love you.
สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าเยติโหดใช่ไหมครับ อยากจับถ้าจับเยติมาไฟได้นี่คือคงเทพน่าดูอะใช่ไหม พี่เองก็คิดว่าเขาโหดนะครับ แต่ว่าอย่างที่เรารู้ว่าเกมเราไม่สามารถจับได้นะครับ พี่ก็เลยอยากรู้แค่ว่า แล้วถ้าไม่ใช่เยติล่ะ ถ้าเป็นแค่ลิงยักษ์ป่าแดงนะครับ แล้วก็ผสมลูกมาจนกลายเป็นไวท์ซีซ่าตัวเนี้ย จะโหดพอจะตบเยติเลเวล800กว่าในระดับบูตอนได้ไหม นั่นแหละครับที่พี่อยากรู้นะครับ เพราะว่าลูกพี่อะเลเวลแค่498นะครับ แล้วเลือดอยู่ที่ 5,800 เท่านั้นเอง โอเค เดี๋ยวพี่จะถอด armor ออกเลยนะครับ สู้กันแบบแฟร์ๆเลยนะ ไม่ต้องเอาเปรียบนะครับ armor จะอยู่ที่ 0.1 เท่านั้นนะครับ damage จะอยู่ที่ 946% นะครับ แต่เลือดอยู่ที่ 5,000 ส่วนเยติอะ damage แน่นอนว่าเราไม่รู้นะครับ รู้แต่ว่าเลือดเขาประมาณ 20,000 อ่ะ <laughs> เรามาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเข้าไปเนี่ยจะเจอหรือเปล่านะ ก่อนที่เราจะไปจับแรดกันนะครับ เราไปทดสอบอะไรบ้าๆแบบนี้ดูนะครับ น้องครับ โดนไปหลายดอกแล้วเหมือนกันวะ ตัวนี้นะครับเผอิญว่าหนีไม่ทันนะ เขาจะเลเวล 855 นะครับ เลือดอยู่ที่ 25,000 น่ะ ไม่รู้จะไหวปะนะครับ เดี๋ยวเราลองดูแล้วกัน และถ้าไม่ไหวจริงๆนะครับ อย่าว่าพี่พีนะ พี่พีก็แค่จะพยายามนะครับ ค่อยไป resave แล้วก็ช่วยไว้ซีซ่าไว้แล้วกัน มา เฮ้ยอย่าคว้างอย่าคว้าง โอ้ยคว้างอีกแล้วเดี๋ยวก็ตายหรอกลูก ลูกอย่าคว้างลูก อุ้ยเยติมันตกไปข้างล่างแล้วอุ้ยตกใจหมด เฮ้ยจะไปสู้ในน้ำก็ไม่ได้วะตรงนู้นที่ฝ่ามา มาดิ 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 อยู่ข้างบนได้เปรียบ อยู่ข้างบนได้เปรียบ <laughs> ตีไม่โดน ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิ ขึ้นมา เลือดมา 24,000 นะครับ แสดงว่าโดนลูกพี่ตบไปสองสามทีแหละ มาดิ ขึ้นมา ขึ้นมา เอาละ 23,000 แล้วครับ มันหนี มันหนี มันไม่ใช่หนีแล้วพอมันสู้ไม่ได้มันก็เลี้ยวกลับนะครับ เอางี้แล้วกัน จะให้เขาไปสู้กันเองในน้ำเนาะ มาดิ มาดิ พี่ไม่อยากใช้ armor ว่ะมันทำให้มีข้อคอรหาได้ไง อยากใส่เดี่ยวอะเนี่ย มาขึ้นมา ขึ้นมา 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 ขึ้นมาไม่ได้เหรอนาย เซ็งกันนายวะ ขึ้นมา ขึ้นมา ทุบแม่ง ทุบแม่ง นี่เนี่ย นี่เนี่ย ทุบแม่งในน้ำเนี่ย มา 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 เราได้เปรียบ เราได้เปรียบ เราได้เปรียบอยู่แล้ว อุ้ย โดนแล้วว่ะ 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 มา มา โห นาย ทางขึ้นง่ายๆ นายขึ้นไม่ได้วะ เซ็งกันนายวะ ปล่อยให้ลูกพี่ไปสู้เองเลยดีกว่าวะ ลองดูว่าลูกนะ ไม่ไหวเดี๋ยว resave นะลูกนะ คุยเลือดเหลือ 3,900 เหรอ เอาลองดูครับผม มาจัดมันลูกจัดมันจัดมัน เอาสิวะตัวไหนเป็นตัวไหนไม่ดูไม่ออกครับ ลูกเราอยู่นี่นะครับนี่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 กระเด็นดิกระเด็นดิกระเด็นดิอุ้ยลอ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 ยกระโดดเฮ้ยมันมานี่แล้วมันมานี่แล้วมันมานี่แล้วอย่ามาอย่ามาลูกพ่อจัดการมันลูกพ่อจัดการมันโอ้ยดูลูกพี่บินได้เว้ยว้าวว้าวหงอคงหงอคงบินได้ด้วยนี่เป็นไงเฮ้ยเหมือนลูกพี่จะตัวเล็กกว่านะครับใช่ไหม อุ้ยดูเท่ว่ะก็เท่ชอบวันนี้เป็นไงเหินเหิน นี่นี่เอ้ยอย่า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 ขึ้นมาอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมานะ เอาละครับผมลูกพี่จะไหวปะวะเดี๋ยวว่าน้อง ไปอยู่ของนู้นดีกว่าวะมันชอบจะมาตีแต่พี่แล้ววะ เอาละครับนี่นี่ นี่เฮ้ยพี่ก็เลือดลดว่ะเอ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เฮ้ยลูกพี่เลือดเหลือ800แล้ววะไม่ไหววะไม่ไหววะน้องไม่ไหวไม่ไหว ลูกพ่อมานี่แล้ว เหลือ107แล้วอะ เยติตายซะมึงตายซะ ตายซะเหลือ 7,000เหรอช่วยลูกก่อนช่วยลูกทันไหมเนี่ยทันวะทันวะทันวะอุ้ยอุ้ย อุ้ยกระลิงบองอุ้ยเกือบไม่ทันนะครับผม มาไป มานี่มาลูกมา ไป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 เฮ้ยจะตายจะตาย ลูกพี่จะตายว่ะ โอ้ยตายตายตายหูยเลือดเดี๋ยว107น้อง อย่างที่เห็นนะครับผมถ้าไม่มี armor นี้ไม่ไหววะ <laughs> เลเวลมันต่างกันเยอะเกินเนาะ ไม่ไหวจริงๆโอเคครับผมเราไปจับแรดกันดีกว่าไป อย่างที่เห็นนะครับโหดจริงๆเยติต้องให้เขาว่ะ เป็นไงมั่งซีซ่าเจ็บไหม ซีซ่าเหลือเลือด146นะครับ <laughs> เกือบตายไปแล้วซีซ่าไม่เป็นไรนะครับนี่พี่พาคุณหมอมาแล้วนะครับ request คุณหมอมาแล้วแล้วก็มี trick ที่น้องบอกมานะครับนั่นก็คือเมื่อเราใช้งานเขาโดยการรีเลือดแล้วใช่ไหมเขาก็จะหิวเอามากๆเลยนะครับเมื่อค่าอาหารเขาลดมากๆอ่ะและเนื้อเหลือน้อยนะครับให้เราออกเกมแล้วเข้าใหม่โดยที่มีเนื้อจำนวนหนึ่งนะครับเอาไว้ในตัวเขา ค่าอาหารเขาก็จะกลับมาเต็มนะครับ เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับที่น้องบอกมาก็ขอบคุณมากเลยนะ โอเคเรามารีเลือดให้ไวซีซ่าก่อนนะครับรีเลือดเลยลูกปื๊ดนี่รีเลือดแล้วไปไง เลือดขึ้นไหมลูก เอาทำไมขึ้นน้อยจังอะลูก ขึ้น190แล้วก็หยุดเลยเหรอ เราต้องอยู่บนนั้นด้วยเหรอ เอาปื๊ดอ่ะไว้ซีซ่าเลือดขึ้นไหม อ๋อแล้วลงจากหลังหมูไม่ได้เหรอ อ่ะลองดูดิถ้าลงแล้วมันจะไม่รีเหรอ ใช่ว่ะน้องเราต้องอยู่บนหลังหมูตลอดเลยเหรอเนี่ย เอาอีกทีนึงลูกปื๊ดโอเค เอาละครับปล่อยให้เขารีเลือดก่อนแล้วก็จำนวนที่รีนะครับเขาสามารถรีเลือดได้เป็นแสนเป็นหมื่นเป็นล้านเลยนะครับอยู่ที่ว่าถ้าในตัวเขามีอาหารน่ะเดี๋ยวรอให้ซีซ่าเลือดเต็มแล้วเราไปจับแรดกันนะครับ
Woolly Rhinoceros โลกาเดจาวู สู่ปัตตภีเพื่อรับใช้ราชินีนามิณบัดนี้ โสสิโสสิ
มาเอ้ยอะไรกัดวะเอ้ยอะไรกัดกูเนี่ยเอาฉลามหรืออะไรกัน เฮ้ย ไม่ใช่เรื่องใช่เวลาไหมเนี่ยอะไรมันกัดวะน่ะ อุ้ยอุ้ยกัดใหญ่เลยวะ เอาขยับไม่ได้ด้วยมึนด้วยอ๋อตุนแล้วมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย มันอยู่ไหน จะได้ยิงมันมันอยู่ไหน เดี๋ยวยิงโดนแรดอีกเอาขยับไม่ได้ใหญ่เลยน้องมึนว่ะ มันชาร์จใหญ่เลยว่ะ หายสักทีสิเจ๊มึนเลยนานยังเรา ช่างไอตัวตุ่นมันเราจะมาจับแรดนะครับผมโอ้โหอะไรวะเนี่ย หาที่ขึ้นสูงเลยน้องวิธีจับแรดนะครับเราต้องหาที่สูงนะครับเพราะเขาจะขึ้นหินไม่ได้นะ ตรงนี้น่าจะได้เปล่า ตรงนี้น่าจะพอหรือเปล่า แล้วกระสุนจะยิงถึงไหมเนี่ย มาครับผมเล็งดีๆถึงหรือเปล่าเนาะปึ๊บนี่ใช้สูตรเล็งช่วยครับ นี่แน่ นี่แน่โดนด้วยครับโดนด้วยครับ มาลูกมา ก็มาสิครับก็มาสิครับมาแล้วครับผมวิ่งมาแล้วครับ มาสิครับผมเอ้ามาได้ไหมมาได้ไหม เอาล่วงไปข้างล่างเหรอขึ้นไม่ได้เหรอ ขึ้นได้สิ ขึ้นได้สิแหมโอ้ยอุ้ยขวิดแรงอะขวิดได้อะขวิดได้อะ ยอมที่ไหนล่ะครับ อะไรคุณกลับลำกลับลำ อย่าขึ้นมาได้นะอย่าขึ้นมาได้นะขอร้องนะ ขึ้นมาไม่ได้ไม่ใช่เหรอ คุณมันขวิดถึงอะทำไม damage เป็นกว้างจัง ยิงไปครับผมใส่หัวไป ง้างสุดเลยครับตัวนี้นะครับก็ได้มาจาก dungeon ล่าสุดนี่แหละเลเวลนะครับที่อยู่ที่405นะฮะ ในระดับบูตอนนะครับยิงเข้าไปสิครับ มาอุ้ยเฮ้ยทำไมตีแรงจังวะ โอ้ยน่าจับมากเลยอะตื่นเต้วตื่นเต้ว มา เข้าใกล้ก็โดนอุ้ยยิงพลาดได้ไงเนี่ย ค่าสลบไม่ได้ส่องเลยนะครับไม่รู้เท่าไหร่ด้วย เอาสิเอาสิแต่คิดว่าไม่ยากนะครับอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว นี่นะครับแรดอย่าปล่อยเขาตั้งหลักนะครับ ถ้าเขาตั้งหลักไกลๆอ่ะเขาจะชาร์จแรงขึ้นนะครับนี่นะยิงตูดมัน ยิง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  เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ เข้ามาดิถึงเปล่าเนี่ยถึงปะเนี่ยอย่าบอกว่าถึงนะไม่ถึงไม่ถึง เอาสิครับเอาสิครับ ยังไม่หนีอะลูกใกล้ยังลูกใกล้ยังลูก ใกล้หลับยังครับใกล้หลับยังครับอุ้ยโดนอีกแล้ว กระสุนจะหมดแล้วนะมีมา40กว่านัดนะครับพี่คิดว่าไม่น่าจะเกินใช่ไม่ใช่หรอ จับได้ไม่น่าจะยากไม่ใช่หรอ ไม่กล้าปล่อยกระสุนทรงเดชน้องกลัวไม่โดนนะฮะ นี่จังนับจังนับหน่อย จังนับหน่อย หลับยังลูกหลับยัง อุ้ยไม่ทำท่าจะหนีเหรอยังสู้อยู่เหรอเนี่ย มันจะสู้อีกเหรอไม่โดนวะไม่โดนวะ เอาสิครับเฮ้ยมันสั่นมันสั่น มีอาการนะมีอาการนะ เหมือนมีอาการป่ะ วิ่งชนหินแบบนี้เริ่มมีอาการหรือเปล่าไม่กล้าตามลงไปน้อง เอาละเอาละเอ้ยจะไปไหนอะเดี๋ยวก็ตกน้ำหรอก เอาตกน้ำไปแล้วด้วย งานงอกแล้วไง อย่าไปหลับในน้ำนะ ยังไม่หลับอ่ะน้องยังไม่หลับ เข้าไปฝั่งนู้นแล้วเหรอ ปล่อยเขาขึ้นบกก่อนดีกว่าไหม ค่าสลบใกล้หรือยังอ่ะ ใกล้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 แล้วน้องใกล้ <laughs> ติดอ่างอีกแล้ว นี่ตามต้องตามครับผมต้องตาม ไปกันครับ คือพี่ก็ลืมเอา spike มานะครับ spike ก็คือรั้วหนามอ่ะเวลาเราจับสัตว์แบบนี้นะครับถ้าให้ชัวร์น่ะเราควรเอา spike มาด้วยนะครับเพราะว่ามันจะช่วยป้องกันสัตว์อื่นได้ไง หลับดิลูกหลับหรือยัง หลับสิครับเออหลับไปดิหลับแล้วหลับแล้วเรียบร้อยนี่ฮะวู้ฮู้ ว้าวว้าวว้าวสีสันแสบตามากมาย <laughs> มันสีแสบไปปะเนี่ย โอเคนะครับผมตัวนี้พี่บอกไปยัง ว่าเขาชอบกิน kibble ของนก terror bird นะครับอ่านก็ครับไปที่เลเวล53นะครับมาดู stat ก่อนจับก่อนครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเห็นน้องๆบอกว่าตัวนี้เล่นสนุกมากเลยนะฮะ เลือดไม่เยอะนะครับผมสัตว์อื่นเลือดเป็นหมื่นนะครับแต่แรดนี่เลือดอยู่ที่ 6,500 นะครับ damage ก่อนจับได้มาที่395นะครับแต่ว่าพลังโจมตีเขาค่อนข้างสูงเลยนะครับ พลังโจมตีถ้าพี่จำไม่ผิดอยู่ที่ประมาณ40เกือบ50มั้งแต่ว่าพลังโจมตีรองนะครับจะอยู่ที่68เลยนะครับซึ่งเยอะกว่าทีเล็กอีกนะทีเล็กยัง65นะครับมีท่าโจมตีเดียวแต่ว่าสำหรับแรดนะครับเขาจะมีท่าชาร์จดูนะครับท่าชาร์จที่แบบว่าวิ่งเข้าไปชาร์จอ่ะอันนั้นน่าจะเป็นท่าโจมตีที่2หรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะครับอ่ะโอเคจังหวะนี้เรามาใส่เลยดีกว่า เขาจะหิวง่ายไหมเนาะ ถ้าพี่จับเป็นใช้ส้มจับดีกว่าเนาะลองใช้ส้มจับดูนะครับว่าขึ้นเท่าไหร่นะ ปึ๊บอุ้ยขึ้นเยอะอยู่นะ37นะ โอเคใช้ได้ใช้ได้ ไม่หรอกครับผมแอบกลัวว่าสัตว์อื่นจะมากวนไงแล้วจะมากัดเขานะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนที่เขาใกล้ตื่นเลยดีกว่านะครับเนาะ ใกล้ได้แล้วครับผม ชื่อเต็มๆนะครับชื่อว่า Woolly Rhinoceros เหรอเขาเป็นอะไรกับ Pachy Rhino อะ เดานะครับน่าจะมีถิ่นกำเนิดเดียวกันหรือเปล่าเนาะ rhino นะครับได้แล้วได้แล้วน้องได้แล้วปึ๊บพี่โอ้โห เป็นไงครับผม เอาหัวทิ่มหินทำไมอะลูกมาขอดูหน้าหน่อยใส่อานไปเลยครับผมวันนี้พี่มากับอานสีขาวนะครับเพราะว่า amber เหลือไม่มากแล้วนะครับจะเก็บ amber เอาไว้ใช้อย่างอื่นบ้างนะครับเอาไว้จำเป็นจริงๆนะ นี่ไหนดูหน้าตาหน่อยสิลูกมา ขอดูหน้าตาหน่อย นี่ครับผมตัวยังใหญ่อะเนาะตัวใหญ่เนาะ เท่อะหูเขายังสวยนะครับไม่ใช่เขาสินอเนาะเขาเรียกว่านอนะครับอันนี้ อ่ะ แรดนะครับเท่าที่พี่ไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่าแรดอ่ะจะเป็นตัวที่วิ่งเร็วน้องๆแกลิมิมัสเลยนะ เพียงแต่ว่านะครับเขาจะต้องทำการจุดสตาร์ทไกลนิดนึงนะครับจังหวะเริ่มต้นอ่ะเขาจะวิ่งไม่เร็วมากนะครับแต่เมื่อวิ่งเข้าที่แล้วและถ้าไม่มีอะไรมาสะดุดนะครับเขาจะวิ่งเร็วมากๆเลยนะครับเหมาะกับการบรรทุกสิ่งของด้วยนะครับผม
Okay.
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวพี่ขอใส่ skin สายฟ้าหน่อยครับมันมืดแล้ว เมื่อกี้มันสว่างเกินไปพี่ก็เลยถอดนะครับ นี่โอเคหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับลองมา up level กันดูว่าเท่าไหร่นะครับ โอ้ up damage 1ครั้งนะครับได้มาที่ 31% ถือว่าเยอะเลยนะตัวทั่วไปนะครับอาจจะอยู่ที่29ประมาณนั้นเฮ้ยทำอะไรอ่ะ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นท่าแบบที่เกมเขาใส่มานะครับน่ารักเลยอ่ะดูดี ผสมพันธุ์ดีไหมคลิปหน้าเราผสมพันธุ์แรดดีไหมครับ ใครอยากให้พี่ผสมพันธุ์แรดเม้นบอกหน่อยแล้วกัน พี่คิดอยู่ว่าจะทำดีไหมเนาะ stat หลังจับนะครับเลือด 9,130 นะครับ damage อยู่ที่ 783% นะครับอุ้ยน้อง น้ำหนักโคตรเยอะเลยอะ 2,800 นี่คือมันเยอะเท่ากับโมซาซอร์เลยนะ โมซาซอร์ที่บ้านพี่นะครับน่าจะประมาณนี้แหละ โอ้ คือตามที่ARK WIKI บอกนะครับเขาก็เป็นตัวนึงที่ใช้ขนของดีนะครับ แจ่มว่ะเฮ้ยน่าจับนะแรดอะ แล้วก็จับไม่ยากมากนะครับเนาะ เดี๋ยวรอเช้าอีกหน่อยไหมแล้วเราค่อยไปหาตีตัวโถดนะครับไปไหนกันดีเราวันนี้เดี๋ยวคิดก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันเนาะ เอาละครับผมตอนนี้นะครับพี่อยู่ในสถานที่ที่คุ้นเคยที่ไม่ได้มานานแล้วนะครับนั่นก็คือเกาะคาโน่นั่นเองวันนี้เราจะมาไฟเกาะคาโน่นะครับ ไปกันเลยลูก มา skill charge นะครับพี่ลองไปแล้วทีสองทีเว้ยเฮ้ยโคตรแรงเลยอะแรงมากๆเลยนะแบบวิ่งชาร์จนะครับวิ่งวิ่งไปเร็วอย่างเงี้ยไปถึงเป้าหมายนะครับเนี่ยตอนแรกมันจะช้าหน่อยนะฮะแล้วก็เริ่มเร็วขึ้นนะครับเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น นี่นะฮะอ่ะติดน้ำเอาใหม่เอาใหม่ เร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ไปถึงเป้าหมายนะครับแล้วก็กดโจมตีนะอย่างนี้นะตายเลยนะเนี่ย ตุ้ม เป็นไงทีเดียวตายเลยน้อง เมื่อกี้กดช้าไปหน่อยหนึ่งเอาใหม่เอาใหม่เราจะต้องตั้งหลักกันครับดูดิ เครื่องดีเซล โอเคครับผมนี่วิ่งเร็วนะครับ อุ้ยโทรศัพท์บังคับไม่ได้เอ้ยโทรศัพท์บังคับไม่ได้เป็นไรเนี่ย โทรศัพท์กดเลี้ยวไม่ได้เป็นไรวะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้โทรศัพท์มันกดเลี้ยวไม่ได้นะครับนี่ข้างหน้าข้างหน้านะน้องเขาดูทีเดียวตายเลยนะ ตายซะเจสองตัวเนี้ยตายซะ ตุ้ม ตายไปหนึ่งครับผม มันโดนตัวเดียวอะดิ เอาหางหน้าครับผมเราวิ่งต่อไปเลยครับใครจะหยุดได้ใครจะหยุดได้เป็นไงน้องเป็นไงน้องแมงปองแมงป่องตัวข้างหน้าตัวอะไรเนี่ยข้างหน้าตัวอะไรไม่มีนะ ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามีเหตุเอาหยุดขี้แล้วงั้นนี่โอ้ยอย่าหยุดขี้ดิโอ้โหเสียพลังงาน ไปแล้วไปแล้วน้องน้องชาร์จชาร์จชาร์จตุ้มเป็นไงครับกระเด็นกระดอน โอ้ยโหดจัดจัดเฮ้ยอะไรวะ raptor อัลฟาเหรอธรรมดาเหรอ จังหวะเมื่อกี้ไม่ได้ชาร์จน้อง จังหวะเมื่อกี้แค่แบบว่าวิ่งธรรมดานะครับตัวอะไรเนี่ยตัวทีเล็กเหรอทีเล็กเหรอมา ตุ้ม ทีเดียวตาย โหดโหดจัดจัดเอ้ย โหดจริงๆปะล่ะเอ้ยขอบคุณน้องมากเลยนะครับที่แนะนำมานะโอ้โหให้พี่จับแรดนะครับพี่ก็ไม่เคยจับหรอกนะเนี่ย พี่อ่านข้อมูลมานะครับเขาบอกว่ามันแค่วิ่งเร็วนะครับ โอ้ยดูดิโอ้ stamina หมดเลย สัตว์ dungeon stamina หมดเลยนะครับวิ่งเยอะจัดนะ up เป็น damage ไปครับ เอา raptor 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 อะไรเนี่ยโอ้ยน้อง น้องน้องแรดก็แรดเหลือเกินโอ้โหโมแต่แรดเขากัดนะเห็นไหมน่ะ กัดไปคืนนี่ลูกกัดมันคืน กัดธรรมดานี่คือไม่แรงมากนะครับแต่วิ่งชาร์จนี่คือยังแรงเลย แถวนี้มีไททันไหมเนี่ยฮะ โหดจะจัดเลยนะอยากไฟไททันซะแล้วเนี่ย เหมือนขาบินมาจะเห็นไททันนะแบบนะแมงป่องแมงป่องไม่เอาไม่สู้อ่ะ ทุกจังหวะธรรมดาไม่สนุกนะครับเราต้องวิ่งชาร์จนะครับหาวิ่งเรื่อยๆแล้วหาชาร์จตัวนู้นตัวนี้ดีกว่ามา <laughs> มาเจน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  ตึ้มไปแล้วหนึ่งครับผมตัวอะไรไม่รู้ฮะ ตัวอะไรไม่รู้ฮะ นี่นี่นี่ตายไปซะตายไปซะ มีเสือวิ่งตามมาครับผม ใส่ประทูดใส่ประทูดมากลับตัวแล้วกลับตัวแล้วมา เรียบร้อยไปดิเรียบร้อยไปดิ เพื่อนเล่นนายเหรอเพื่อนเล่นนายเหรอตัวอะไรเนี่ยตัวเนี่ย ทีเดียวสองทีเฮ้ยทีเดียวสองทีทีเดียวสองตัวโอ้ยตื่นเต้นจัดพูดผิดเป็นถูก ข้างหน้าครับคาโน่ครับ ทีเดียวตายไหมเอ้าหยุดขี้เฉยโอ้ เริ่มต้นใหม่เลย เริ่มต้นใหม่ก็ได้วะ ไม่ต้องชาร์จเยอะก็ได้นะเนี่ยเฮ้ยเลเวล120ก็ตายนะครับเนี่ย อาเจนอาเจนอาเจน จะเหลืออะไรล่ะครับจะเหลืออะไรล่ะครับจะเหลืออะไรล่ะครับ โอ้โหจัดๆนะฮะ เอาละครับน้อง EP นี้ก็ประมาณนี้แหละเนาะ อ่ะเห็นทีเล็กข้างหน้าไวๆนะครับเดี๋ยวจัดทีเล็กสักทีดิตายไหมทีเดียวเนี่ยมา ตึ้ม <laughs> กระเด็น เลเวล60นะครับ โอเคโอเคอย่างเท่นะครับเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับพี่ว่าจะผสมพันธุ์แล้วล่ะต้องจัดแล้วล่ะแล้วเอาลูกเขาไปไฟไททันดูนะครับว้าวโอเคแล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปนะครับผมอ่ะปาจัดอีกตัวหนึ่งตุ้มไป อ่ะโอเคครับผมขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับ